คนในประเทศไทยนี้เกิดในเมืองพุทธเนี่ย แต่ไม่มีโอกาสเรียนรู้คำสั่งคำสอนก็มีเยอะแยะ ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกสอนอะไรกัน ก็เลยกลับกลายไปเชื่อกันแบบงมงาย เป็นพุทธแบบงมงายเป็นพุทธแบบขอไม่ใช่เป็นพุทธแบบธรรม ขอนู่นขอนี่เข้าวัดเข้าโบสถ์จุดธูปเทียนสามดอก ขอนู่นขอนี่ขอให้พ้นทุกข์ขอให้ได้สุขให้ได้ลาภได้ยศได้อะไร ขอไปจนวันตายก็ไม่มีวันได้ ถ้าได้ก็เป็นเหตุบังเอิญเท่านั้น เป็นจังหวะที่เราจะได้ เพราะอยู่ในโลกนี้มันก็มีสุขมีทุกข์สลับกันไปสลับกันมา มีเจริญมีเสื่อมกันเป็นธรรมดา จะขอไม่ขอถึงเวลามันก็มาเอง ทั้งสุขทั้งทุกข์ นั้นนี่บางคนก็เข้าใจผิดพอไปกราบพระพอกลับมาบ้านแทงหวยว่าวันนี้ถูกหวยขึ้นมา ก็เลยคิดว่าโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไปขอหวยได้เลขได้อะไรมาพอไปแทงก็ถูกขึ้นมา ลองดูทุกงวดดูที่มันจะถูกทุกงวดหรือเปล่า ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันต้องถูกทุกงวด แต่เดี๋ยวก็หมดเนื้อหมดตัวแทงเท่าไหร่ก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้น นี่คือความเข้าใจผิดของชาวพุทธเราส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเป็นพุทธแบบงมงาย พุทธที่ไม่ได้เรียนรู้ธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนานี้มีไว้เพื่ออะไร เพื่อสอนให้พวกเราดับความทุกข์ที่มีอยู่ในใจของเรานี่คือหน้าที่ของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่มีไว้ให้เรามานั่งขอนู่นขอนี่ ขออะไรขอจากพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็เราเป็นคนสร้างกันขึ้นมาเอง สร้างแล้วก็ไปขอของที่เราสร้างจากของที่เราสร้างแล้วมันจะได้อะไร พระพุทธรูปก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเป็นอิฐเป็นปูนเป็นโลหะ ท่านก็นั่งของท่านอยู่ในนั้นเพราะเราปั้นท่านให้นั่งอยู่นั้นท่านก็นั่งอยู่ของท่าน ท่านไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่เราไปคิดว่าโอ้ท่านคอยฟังเราทุกครั้งที่เราอธิษฐานขอนู่นขอนี่ท่านบอกเอาเลยลูกเอ๋ย เดี๋ยวมาเอง ไม่จริงหรอนะอันนี้เป็นความคิดของพวกเราเอง นี่เขาเรียกว่าพุทธแบบงมงายนะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะเพราะเราจะเสียประโยชน์ เราได้พบกับเพชรน้ำหนึ่งแล้ว ควรจะเอาเพชรนี้มาใช้ประโยชน์เอามาขายมาแลกเปลี่ยนเป็นอะไรที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ ดีกว่าเอาเพชรนั้นไป วางไว้เฉยๆแล้วก็ไปกราบไหว้เพชรก้อนนั้น อันนี้ก็เหมือนกันเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ท่านไม่ต้องการให้เรากราบไหว้เรา ท่านต้องการให้เราเชื่อท่านให้เชื่อพระพุทธเจ้าให้เชื่อพระอริยสงฆ์สาวก ให้เชื่อคำสั่งคำสอนของท่าน จะกราบท่านไม่กราบท่านนี้ท่านไม่สนใจ กราบแล้วไม่เชื่อก็อย่ากราบดีกว่า สู้คนที่ไม่กราบแล้วเชื่อดีกว่า เพราะนั่นคือเป้าหมายของพระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์สาวก ท่านไม่ต้องการให้เรากราบไหว้บูชาท่านยกย่องสรรเสริญท่าน ท่านต้องการให้เชื่อท่านเชื่อฟังท่าน ให้เราได้นำเอาคำสั่งคำสอนที่ท่านสอนนี้เอาไปปฏิบัติ เพราะมันเป็นประโยชน์ที่สูงสุดของพวกเราที่พวกเราจะได้รับ เป็นประโยชน์สูงสุดของโลกเลยทีเดียว ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะให้คุณให้ประโยชน์เท่ากับธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น